1 2 3แน่ออกมาแล้ว เอารอบนอกออก แล้วก็ป๊อปค่ะ นี่ออกมาแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้แม่มีของเล่นใหม่ล่ะ นี่ มันมีชื่อว่า Poppit เหมือนเป็นการเล่น clay นะคะเพราะว่ามันคือดินปั้นนะ ตอนนั้นที่แม่เคยมีสอนทำพวกขนมจิ๋วอะมาการองขนมเค้กไอติมอะไรพวกนี้นะคะ มาเป็นเซตมีเป็นเซตอย่างนี้เลย แล้วเท่าที่ดูนะคะ อันนี้คือมีตู้โชว์ มีชั้นพวกนี้มาให้ด้วยนะ แล้วเขาจะมีแม่พิมพ์นะคะ หลายแบบมากเลย พร้อมด้วยของตกแต่งมาเรียบร้อยนะคะ ออกมาหลายชุดมากเลย แม่มีหลายชุดนะ เมื่อวานนี้แม่เปิดเล่นกับเฌอแตมไปเป็นเซตทำตุ๊กตาหมา เป็นตุ๊กตาหมาตัวเล็กๆ น่ารักมาก เดี๋ยวครั้งนี้วันนี้แม่จะมาทำเป็นขนม พร้อมๆกับน้องๆนะคะ แล้วเดี๋ยวจะต้องรอให้แห้งนะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยค่ะ กล่องที่เป็นหมาของแม่จะกล่องเล็กกว่านี้นะคะ เป็นเซตเล็กนะ ก็อ่านมาเขาก็จะบอกว่าอุปกรณ์แม่พิมพ์อะเซตใหญ่จะเยอะกว่า วันนี้เฌอแตมไปโรงเรียนนะคะ แม่ก็เลยเอามาแกะ ดูพร้อมน้องๆก่อน มาแล้ว อุปกรณ์ มากันพร้อมเลย เดี๋ยวแม่ดูซิมีอะไรบ้างนะ มีร้านขนมเค้กนะ อารมณ์เหมือนทำช็อปกินเองเลยอะ เขาก็จะมีตัวนี้นะคะ ดินปั้นนะ ตัว clay มาให้สี่อัน มีอันนี้เดี๋ยวเราจะใช้สนุกมากเลย ก็มีกระปุกมานะคะ ให้ใส่ดิน ตัวนี้ เปิดให้โดนลมไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะแห้งแข็ง เราแกะแล้วเราก็ต้องมาใส่กระปุกนะ เขาจะมีกระปุกมาให้พอดี 4 อัน อันนี้คือแม่พิมพ์นะคะ วิธีทำ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวป๊อป ป๊อป ป๊อป ดูจากภาพหน้ากล่องนะคะ ก็จะสนุกตัวนี้แหละ คือใส่แม่พิมพ์ลงไปกดลงไปแล้วก็บีบตัวนี้ ป๊อป ป๊อป มันก็จะกระเด้งออกมา เรามาดูแม่พิมพ์กันนะคะ ตัวนี้เป็นตัวปาดนะคะ มีไว้ให้ปาด ปาดเศษดินออกนะ โอ้โห นี่เป็นแม่พิมพ์โดนัท อันนี้เป็นแม่พิมพ์ส่วนบนของพายค่ะ หลายอันมากเลยอ่ะ อันนี้ก็คือส่วนบนของเค้ก นี่ก็เป็นเค้กนะคะ อาจจะเป็นชั้นตรงกลางของเค้กนะ อันนี้จะเป็นตัวเหมือนทำช็อกโกแลตราดบนโดนัทนะคะ เขาก็จะมีหลายแบบมากเลยนะให้เราเนี่ย มีกาว glitter ด้วยสำหรับตกแต่ง ข้างบนพวกมาการองหรือขนมเค้กนะคะ มาดูอันนี้กัน มีตู้ขายเค้กมาให้1อันนะคะ เป็นวางโชว์เค้กนะ มีเทียนสตรอเบอรี่บลูเบอรี่แล้วก็ราสเบอรี่นะคะ แล้วก็มี sprinkle นะสำหรับโรยแบบเม็ดๆกับแบบยาวๆ อันนี้คือกล่องใส่มาการองค่ะ น่ารักมากเลยอ่ะชั้นวางขนมนะคะเซตนี้ของเยอะมากอ่ะ กล่องนี้นะคะเปิดมา นี่ไว้สำหรับขายโดนัทนะเป็นกล่องโดนัทนะคะเซตนี้นี่แบบของที่ให้มาข้างในนี่ เลิศถูกใจมากนะ โอ้ อันนี้ไว้สำหรับ ตกแต่งด้านหน้าเค้กนะคะอยากได้เค้กขรุขระหรือด้านข้างเค้กนะคะ คู่มือนะคะ เขาทำมาให้ละเอียดเลยนะเมื่อวานนี้แม่ดูของกล่องที่ทำตุ๊กตาหมานะคะก็โอเคทำไม่ยากเลยนะเดี๋ยวเรามาทำกันดีกว่าเรามาแกะกันเลยนะคะดูซิว่าเขาให้สีอะไรเรามาบ้างนะ โอ้สวยมากเลยสีชมพู อันนี้เป็นสีฟ้าออกมิ้นท์นะคะ แม่ชอบมากเลยนะไอติมที่แบบช็อกโกแลตมิ้นท์อย่างเงี้ย ต่อไปก็นี่เลยค่ะสีขาวนะวานิลาของเรานะเราต้องมีสีขาวเป็นครีมด้วยใช่ไหมเค้ก สุดท้ายมันน่าจะเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมคะเพราะว่าเราจะต้องทำเค้กช็อกโกแลตด้วย นี่ ตอนนี้ clay เราก็เรียบร้อยแล้วนะคะตัวป๊อปเราก็อยู่นี่นะมาดูซิจะทำอะไรกันดี แม่ว่าแม่จะทำเรามาทำมาการองกันก่อนดีกว่าค่ะนี่มาการองก็ใช้ตัวนี้นะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ ตัวนี้เป็นแม่พิมพ์มาการองนะคะเดี๋ยวแม่จะทำมาการองสีชมพูเป็นมาการองสตรอเบอรี่แล้วก็มีครีมช็อกโกแลตดีกว่า เขาจะมีที่ปาดมาให้เราด้วยนะสำหรับ เกินนะส่วนเกิน เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ป๊อปออกมาเลย นี่ มาการองของเรานะคะออกมาครึ่งฝาแล้วนะ เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งนะคะ เล่นเพลินมากเลยอันเนี้ยเมื่อวานนะแม่เล่นกับเฌอแตมนะคะ1 2 3เนี่ยออกมาแล้ว ออกมาแล้วนี่เป็นอีกครึ่งฝานะคะ เราก็จะได้สองข้างแล้วนะอันนี้นะคะ ทำไส้ตรงกลางเป็นช็อกโกแลต ไส้อันนี้ดีกว่าเป็นสตรอเบอรี่ไส้มิ้นท์นะลองดู ปั้นเป็นแบนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้แม่พิมพ์ตัวที่เป็นกลมๆแบบนี้นะ จิ้มลงไปเลย เอารอบนอกออก แล้วก็ป๊อปค่ะ นี่ออกมาแล้ว สนุกเนาะ ทีนี้เราก็จะได้มากะลองนะคะ ได้ไส้ แล้วก็ฝาปิดนะ วิธีที่จะไม่ติดกันนะ เราต้องใช้น้ำนิดนึงนะคะ เขาจะให้อันนี้เรามาด้วยนะคะ มันเป็นตัวไว้ดูดน้ำนะ แล้วก็ดูดมานิดเดียวนะ แม่เทน้ำมาแล้ว ใส่มานิดนึงนะคะ ทาน้ำลงไปเลย เพราะว่าน้ำจะทำให้มันติดกันได้นะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราจะตกแต่งข้างหน้ากันหน่อยนะ แม่จะใช้สปริงเกิลที่เขาให้มานะคะ ใส่ถ้วย อันนี้เราก็สามารถเอาน้ำทานะคะ แล้วก็จิ้มลงไปเลยก็ได้นะ หรือว่าจะมาโรยแบบนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวแม่ลองดู เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่เสร็จแล้วนะ มาการองของแม่ ต่อไปนะ เรามาทำเค้กกันบ้างดีกว่า แม่จะลองอันนี้นะคะ อันนี้เป็นสามเหลี่ยมที่ดูเป็นคลื่นๆนะ นี่เป็นช็อกโกแลตมากเลยอ่ะ เป็นหน้าเค้กช็อกโกแลตนะคะ ต่อไปเราจะใช้สามเหลี่ยมตัวนี้มั่ง สีชมพูนะคะ วางลงไปนะ แล้วก็เอานี้สามเหลี่ยมนี้จิ้มลงไปเลยค่ะ นี่ออกมาแล้ว สีขาวอีกสักชั้นหนึ่งนะ สีขาวเดี๋ยวแม่ใช้อันนี้ ตอนนี้นะคะ เค้กก็มาวาง3ชั้นแล้วนะ เป็นสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตแล้วก็สีขาวนะ ตรงหน้าเป็นครีมนะคะ เขาให้อันนี้มาด้วยล่ะ เป็นสำหรับกดกดกด รอบๆนะคะ เพื่อที่จะได้ให้มีผิวเหมือนเป็นเค้กนะนี่ เสร็จแล้วนะคะ แม่ก็จะราดด้วยซอสสตรอเบอรี่นะ เขาเป็น glitter นะเนี่ย แล้วก็นี่นะคะ แม่เอาออกมาแล้วนะ เดี๋ยวแม่จะปักสตรอเบอรี่ลงไป1ลูก เสร็จเรียบร้อยค่ะ เค้กแม่นะก็จะมีแยมสตรอเบอรี่หกมารอบๆเล็กน้อยนะคะ ให้ดูน่าทานนะ ก็วางรอแห้งต่อไปชิ้นนี้ ต่อไปอีกชิ้นหนึ่งเรามาทำโดนัทกันดีกว่า โดนัทเดี๋ยวแม่จะทำโดนัทรสมิ้นท์นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็โดนัทเสร็จแล้ว มาการองเสร็จแล้ว เค้กเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเรามาทำพายกันอีกอันดีกว่าค่ะ มันทำง่ายแล้วมันเพลินมากเลยค่ะ มันออกมาน่ารักด้วยอ่ะ นี่ออกมาแล้วเห็นไหม ได้มาแล้ว ฐานพายนะคะ เอาพายตรงกลางเป็นสีชมพูแล้วขอบเป็นสีขาวดีกว่า มาดูว่าแม่ทำได้ไหม ขอบแม่ใส่เป็นสีขาวลงไปนะคะ อุ้ยกระเด้ง <laughs> โอ้ยนี่กระเด้งสนุกมากเลย น่ารักไหม น่ารักมากเลย มาทาน้ำซะหน่อยนะคะ จะได้ติดกันแน่นๆนะ นี่พายนะคะ ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ อันนี้จริงๆไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแม่ว่ามันก็น่ารักดีนะ ตอนแม่ลืมไปแม่ยังไม่ได้เล่นตัวนี้ให้ดูว่ามันเอามาเพื่ออะไร เดี๋ยวเราทำโดนัทแล้วแม่ใช้ตัวนี้ให้ดู นี่แม่พิมพ์อันนี้นะคะ เป็นเล็กๆรูปหัวใจนะ ทำหัวใจสีชมพูกันค่ะ กดลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ปิดฝานี่ แล้วก็บีบมา นี่มันจะกระเด็นออกมาเห็นไหม เขามีเอาไว้กันว่ามันจะพุ่งกระเด็นหายไปค่ะ พวกชิ้นเล็กๆนะ เราก็ นี่มีตัวจับเอาไว้ให้ เสร็จแล้วนะคะ ช็อกโกแลตโดนัทข้างบนมีรูปหัวใจนะคะ กับมี โรยน้ำตาลสีนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูตอนแห้งกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะแม่ก็ทิ้งเอาไว้1คืนเลยนะคะ ตอนนี้ก็แห้งเป็นอย่างดีแล้วนะ น่ารักมากดูสิ แล้วก็อุปกรณ์ที่เขาให้มานะคะ ชั้นวางเค้กดูดีมากเลยเวลาเราทำเยอะๆนะคะ เราก็มาวางรอบๆนะ มาดูอันนี้ อันนี้แม่ชอบมาก อันนี้คือเค้ก ที่มีแยมสตรอเบอรี่นะคะ หกออกมาน่ากินเชียว มีลูกสตรอเบอรี่1ลูกด้วย นี่ก็คือพายนะ เรามาดูกล่องกันค่ะ อันนี้ก็คือกล่องที่ใส่ได้4ชิ้นนะคะ จริงๆมันควรจะเป็นกล่องเหมือนกล่องขายโดนัทเนอะ ใส่โดนัทขาย นี่นะคะ ก็ใส่ได้4ชิ้นสวยๆนะ ปิดฝา ไว้เล่นขายเค้กขายโดนัทนะคะ เป็นกล่องใส่ได้สวยๆเลย มันทำง่ายและออกมาน่ารักด้วยค่ะ ส่วนกล่องนี้นะเหมาะกับการขายมาการองมากเลยอะ แม่มาการองใส่ เหมือนกล่องขายมาการองที่ร้านเค้กนะคะ แอบเอาโดนัทใส่ก่อน นี่ เรามาจัดตู้เค้กกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตู้เค้กของแม่นะคะ ก็ปั้นง่ายๆนะ แค่บีบนี่นะ ป๊อปป๊อปนี่นะคะ poppit นะคะ ก็ปั้นง่ายมากแล้วออกมาน่ารักด้วยดูสิ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้นะคะ ที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะ วันนี้แม่ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะ